คนราศีตุลนะคะอ่าคนราศีตุลครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนราศีตุลสองดาบ Wheel of Fortune จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ ห้าดาบ โอ้ดาบเยอะนะ หกไม้ คิงถือไม้ แล้วก็เด็กถือถ้วย โอเค คนราศีตุลไพ่ใบแรกขึ้นมาต้องบอกว่าสองดาบเนี่ยเป็นความโลเล ลังเลใจ รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค ปกติคนราศีตุลน่ะจะเป็นคนที่แบบคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วเนาะ มีความลังเลโลเลกลัวตัดสินใจไม่ถูกต้องกลัวไม่ยุติธรรมกลัวออกมาตัดสินใจผิดใดๆก็ตาม คุณก็จะมีความโลเลลังเลอยู่แล้วเนาะซึ่งเท่าที่เปิ้ลเห็นเนี่ยมันมีความตัดสินใจค่ะ โลเลลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเริ่มต้นเลย คือกรกฎาคมว่าจะทำยังไงดี อาจจะเป็นเรื่องการเรียนการงานความรักได้หมดเลยนะ ซึ่งก็ต้องบอกค่ะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆในช่วงเดือนสิงหาคมนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ อาจจะมีการเปลี่ยนงานบางคนตัดสินใจจะออกจากงานจะหางานใหม่นู่นนี่นั่นดีไหมสุดท้ายมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนสิงหาคมอ่ะหรือบางคนอาจจะย้ายที่อยู่ ย้ายที่เรียน ย้ายบ้านอ่ะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงอะไรก็ตามเนอะหรือบางคนถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องบอกว่าในช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยแนะนำให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ คุณจะมีความอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงลังเลตัดสินใจไม่ได้อารมณ์แปรปรวนอะไรต่างๆเนอะแล้วก็ คุณจะหงุดหงิดในตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วก็ช่วงครึ่งปีนี้ต้องบอกนะคะว่าไตรมาสที่สามเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะเราพึ่งพาคนอื่นไม่ได้เนอะเพราะมันมีไพ่ห้าดาบด้วยแปลว่าอะไรเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นจะช่วยเราไหมอะไรเงี้ยถ้าเราไปคาดหวังกับคนอื่นเยอะเนี่ยคุณจะผิดหวังเสียใจ เพราะว่ามันไม่ได้มีใครช่วยเราเนอะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใครมีอะไรอยากจะพูดเจรจาอะไรต่างๆเดือนกันยายนไม่เหมาะเลยที่จะพูดใดๆทั้งสิ้นเนอะเพราะว่าอะไรจะไม่มีคนฟังเรา หรือเวลาเราเข้าประชุมแล้วก็จะขัดแย้งกับคนอื่นนะหรือเราไปพูดอะไรกับเจ้านายก็จะแบบเจ้านายก็ไม่เอออหอหมกกับเราดูแบบเอ้ยทำไมเราพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเห็นดีเห็นงามไม่มีใคร support สนับสนุนเลย เดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่คุณต้องต่อสู้ด้วยตัวคุณเองนะอันนี้ก็เตือนไว้ก่อนว่าถ้ามีอะไรอ่ะอย่าเพิ่งไปพูดอะไรเปิ้ลแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะพูดอะไรเนี่ยอั้นไปจนถึงไตรมาสสี่ของปีก่อนนะคือตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยโอเคละการงานคุณไม่ได้ดูมีปัญหานะคือเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณมีความโลเลลังเลใจว่าอะไรยังไงจะออกจากงานดีไม่ออกจากงานดีแล้วสุดท้ายคุณไม่ออกภายในสามเดือนแรกอ่ะคุณอ่ะจะยังอยู่ต่อในที่นี้แล้วมันจะดีขึ้นบางทีมันเป็นอารมณ์ของเราเองเนอะว่าแบบโดนว่าโดนตำหนิหรือการงานมันจะมั่นคงไหมนู่นนี่นั่นพอเลยสามเดือนไปอารมณ์คุณดีขึ้นอ่ะปรากฏว่าคุณก็อยู่ที่เดิมได้ <laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะแต่ถ้าเกิดใครตัดสินใจเปลี่ยนงานไปแล้วเนี่ยการงานหลังจากที่คุณเปลี่ยนไปก็จะมีความมั่นคงแปลว่าไตรมาสสี่การงานค่อนข้างดีนะเปิ้ลมองว่าคุณจะมีการงานที่ค่อนข้างโอเคไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เดิมหรือจะย้ายที่ใหม่ก็ตามนะคะในเรื่องการเงินก็ไม่เด่นเหมือนกันเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดตอนนี้เราอยู่ที่เดิมเรารู้สึกว่ามันไม่เจริญก้าวหน้ามันไม่อะไรเนี่ยจริงๆมันยังมั่นคงอยู่นะแต่ว่ามันไม่มีความก้าวหน้าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่อะถ้าอยู่ที่เดิมอะถามว่าจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมไม่มีนะถ้าเกิดย้ายที่ใหม่พอเพิ่งเริ่มเข้าไปทำอ่ะมันก็ต้องผ่าน probation ก่อนใช่ไหมมันก็จะยังไม่เห็นความก้าวหน้าอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะดูเป็นเหมือนแบบไปเรื่อยๆเนิบๆการเงินไม่ได้เห็นว่าถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้เห็นมีเงินถุงเงินถังไม่ได้เห็นมีเงินก้อนใดๆพอไม่ได้มีการเลื่อนขั้นเงินก็เหมือนเดิมถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็คือเงินเดือนเท่าเดิมไม่ได้ดูมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรแต่มันยังมั่นคงนะแปลว่าคุณไม่ได้ถูกไล่ออกนึกออกปะคุณยังคงมั่นคงกับที่ทำงานอยู่นะก็สามารถอยู่ต่อได้นะในเรื่องของการเรียนช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีอ่ะคือดีนะในช่วงไตรมาสสามช่วงสามเดือนแรกก็จะไม่ค่อยดีนะมันเหมือนกับว่าเราจะไปขอให้ใครช่วยหรือจะไปปรึกษาใครหรือจะมีใครติวเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีเนอะมีความลังเลโลเลสับสนเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องอารมณ์แปรปรวนเป็นไปได้แต่ตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมจะดีในเรื่องของหน้าที่การงานและการเรียนสุขภาพระมัดระวังเรื่องอารมณ์เนอะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างง่ายแล้วก็น้อยใจมันเป็นเรื่องอารมณ์ซะเยอะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุขภาพกายเท่าไหร่นะเปิ้ลมองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพใจคือโลเลสับสนเอาไงดีน้อยใจนอยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อารมณ์แบบตัดสินใจถูกไหมผิดไหมอะไรประมาณนี้เนอะเออเปิ้ลเลยมองว่ามันเป็นเรื่องอารมณ์เป็นหลักแต่สุขภาพกายเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดีคุณยังมีไฟในการทำงานอีกนานในเรื่องความรักบ้างถ้าโสดยังไม่รู้เลยว่าจริงๆอยากมีแฟนหรือไม่อยากมีแฟนนะบางทีก็เหงาแต่พอจะมีก็รู้สึกว่าแบบไอ้คนที่เราไปชอบเขาก็ดูไม่ได้สนใจเราอะไรอย่างงี้เนาะหรือคนที่เราไปชอบเขาแล้วก็ไม่อยากพยายามหรือทำงานที่เดียวกันกลัวมันจะไม่ดีอะไรไม่รู้มันก็จะมีความคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาอยู่อย่างเงี้ยถามว่าพัฒนาไหมก็อาจจะไม่ได้เห็นว่ามันจะมีการพัฒนาหรือมีคู่มีแฟนนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะถ้าจะเจอสมมุติโสดสนิทเลยนะยังไม่ได้อินอะไรกับใครเลยแต่รู้สึกว่าเออจริงๆให้ให้ถามตัวเองก่อนว่าอยากมีจริงๆไหม อันที่หนึ่งนะเพราะว่ามันมีความสับสนตลอดสามเดือนแรกคือกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยยังสับสนอยู่ว่าควรมีไม่ควรมีจังหวะที่ดวงจะเปิดที่จะเจอคนเข้ามาได้เนี่ยคือช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีซึ่งมันจะมาจากหน้าที่การงานและการเรียนค่ะคุณไม่ได้ไปเจอที่อื่นแต่ว่าคุณจะเจอจากหน้าที่การงานหรือการเรียนเนาะอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้หรือเป็นคนที่โตกว่าก็ได้ลองเปิดใจแต่มันจะมาจากชีวิตประจำวันของคุณไม่ได้แปลว่าคุณออกไปเจอคนโน้นคนนี้แล้วคุณไปมี connection ใหม่อะไรเงี้ยไม่เห็นแบบนั้นนะมันจะมาจากอย่างเงี้ยแหละในสามเดือนสุดท้ายนะแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้สานสัมพันธ์กันไปมีแนวโน้มว่าจะดีนะก็ค่อยเป็นค่อยไป ส่วนใครมีคนคุยอยู่ก็จะมีความโลเลลังเลว่าจะเอาไงต่อความสัมพันธ์นี้จะไปต่อจะพอดีหรือจะยังไงเนาะ ก็ต้องบอกว่ามันยังคงไปเรื่อยๆนะคือคุณก็ยังรู้สึกโอเคกับคนคนนี้แต่ในใจก็แบบเออมันจะไปต่อได้จริงไหมความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นยังไงคือสามเดือนแรกอ่ะคือกรกฎาคมสิงหากันยาจะเป็นช่วงที่อารมณ์คุณว้าวุ่นคุณก็จะมีความแบบนอยๆในตัวเองแต่จริงๆถามว่าคุณจะอยากเลิกกับเขาไหมคุณก็ไม่ได้อยากเลิกคุยกับเขาไงพอเป็นสามเดือนหลังอ่ะคุณก็อารมณ์ดีขึ้นแล้วคุณก็กลับไปเป็นปกติคุณก็จะยังคุยกับเขาเหมือนเดิมนะอันนี้คือสิ่งที่เปิ้ลเห็นส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความน้อยอกน้อยใจการทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนแบบเออไม่สนใจเลยทำไมนู่นนี่นั่นจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเนาะยังมั่นคงกันดีอยู่ก็ระวังแค่เรื่องอารมณ์เท่านั้นเองอันนี้สำหรับคนมีคู่แล้วนะจ๊ะค่ะองค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะแนะนำอะไรให้กับคนราศีตุลลัคนาตุลบ้างในช่วงครึ่งปีหลังนะคะคนราศีตุลลัคนาตุล องค์พ่อบอกว่า Scorpio โอเคระมัดระวังเรื่องความหึงหวงจริงอะ Scorpio เป็นคนอารมณ์รุนแรงเนี่ยแล้วจากพลังงานที่เราบอกเมื่อกี้เนอะว่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์ในช่วงครึ่งปีหลังมากๆโดยเฉพาะสามเดือนแรกคือกรกฎาสิงหากันยาคุณจะมีความหงุดหงิดในตัวเองค่อนข้างเยอะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงแล้วมีความ aggressive ในตัวเองค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องความรักอันนี้เรามัดระวังบางทีเราไปทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนู่นนี่จนคนอื่นมองว่าเฮ้ยแบบไอเด็กคนนี้มันแบบ ไม่เหมือนใครหรือว่าดื้อจังเลยหรือมีปัญหากับคนในที่ทำงานเป็นไปได้เนาะเพราะว่าเราจะเป็นคนแรงๆเราจะเป็นคนพูดตรงคือแบบไม่ซ้ายก็ขวาเลยจะไม่มีตรงกลางอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความหึงหวงการทะเลาะเบาะแว้งความขี้หึงอะไรแบบเนี้ยเนาะอันเนี้ยไพ่เตือนขึ้นมาเลยค่ะว่าในช่วงครึ่งปีหลังระมัดระวังให้เราใช้สติเยอะๆไม่แนะนำให้พูดอะไรเยอะในช่วงจังหวะเวลานี้ในช่วงที่เรารู้สึกว่าอารมณ์เราแปรปรวนเนาะ ถ้าเกิดเราไปพูดอะไรเนี่ยคือคนคนที่เป็นคู่เราหรือเพื่อนเราหรือเจ้านายเราก็จะมองว่าเราใช้อารมณ์ในการพูดเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อถือหรือเขาก็จะไม่ฟังในสิ่งที่เราพูดเนาะไพ่สกอร์ปิโอหรือไพ่ราศีพิจิกของพระพิฆเนศขึ้นมาก็เลยบอกว่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์มากๆในช่วงนี้นะอันนี้เตือนไว้นะเพราะเราจะแบบ ไม่ประนีประนอมอ่ะเออเราอาจจะต้องบอกตัวเองว่าเราจำเป็นจะต้องประนีประนอมจริงๆคนราศีตุลเป็นคนประนีประนอมนะเออเราต้องบอกตัวเองว่าเออเราต้องแบบนิ่งไว้ถ้าเรารู้สึกอารมณ์หงุดหงิดเราอย่าเพิ่งปากไวเราอย่าเพิ่งรีบพูดให้เราเก็บไว้ก่อนเพราะบางทีอะไรที่มันพูดไปแล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่พูดอะเราเป็นนายคำพูดใช่ไหมแต่ถ้าเราพูดออกไปแล้วคำพูดก็จะเป็นนายเรา ซึ่งมันจะไม่โอเคนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ นี่คือคำแนะนำขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะทะเลาะกันอยู่ห่างกันอยู่ค่ะ แฟนมีคนอื่นไหมคะไม่เห็นนะคะ ปกติเวลาเรามีความสัมพันธ์นะเออหลายๆคนชอบมาถามนะแฟนมีคนโน้นคนนี้ไหมเอางี้เลยนะเขาจะไม่มีทางมีคนอื่นเลยถ้าเขาไม่มีปัญหากับเราถ้ามีปัญหากับเราแปลว่าไม่เขาผิดก็เราผิดหรือผิดร่วมถูกไหมเราต้องแก้ปัญหาที่ความสัมพันธ์เวลาทุกคนมาดูดวงกับเปิ้ลนะชอบถามคำถามเนี้ยว่าแบบเออเขามีคนอื่นไหมนู่นนี่นั่นเฮ้ย ถ้าเกิดเขามีคนอื่นเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจเลยเราแก้ที่ปัญหาของเราถ้าเราดีพอนะถามจริงว่าถ้าเกิดเรามีคนหนึ่งเขาดีกับเรามากเรารักเขามากเลยนู่นนี่นั่นเราจะอยากไปสนใจคนอื่นปะไม่มีทางเลยนะแปลว่าอะไรความสัมพันธ์ต้องมีปัญหาต้องมีหลุมดำต้องมีช่องว่างให้คนแทรกเข้ามาได้อะไรแบบเนี้ย เออถูกปะเพราะฉะนั้นเรากลับมาพัฒนาตัวเองอะไรล่ะที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ให้แก้ซะบอกเลยว่าตอนนี้ในช่วงราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังอารมณ์แบบ สุดโต่งหงุดหงิดขี้หึงอะไรเงี้ยแล้วคุณจะไปชวนทะเลาะกับแฟนได้ง่ายมากแล้วเขาจะรำคาญนะอันนี้ก็แนะนำว่ามีสติเยอะๆใจร่มๆนะอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนนะรักตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะดีเองอย่าไปมีปัญหาอย่าใช้อารมณ์นะให้เราใช้เหตุผลในการผ่านวิกฤตปัญหาไปได้และทุกอย่างมันจะโอเคนะคะแม่หมอพูดถูกมากปักตุนไว้มากช่วงนี้นะฮึบเลยนะฮึบใช้คำว่าฮึบอย่าพูดถ้าพูดเนี่ยแล้วเราจะมาเสียใจภายหลังแน่นอนเราก็จะมาน้อยใจเสียอกเสียใจซึ่งมันแก้ยากไงคือถ้าเราไม่พูด เรายังเป็นนายมันถูกไหมเออแต่ถ้าเราพูดไปแล้วคำพูดจะเป็นนายเราเลยมันจะยากในการแก้ปัญหาต่างๆนานา มากๆมากๆเลยราศีพิจิกอะใครอยากได้ไพ่ของเปิ้ลนะใครอยากทำคอนเทนต์มาซื้อได้นะมีขายพร้อมคอร์สเรียนฟรีให้นะจ๊ะมาเรียนได้ราศีพิจิกจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศไหมคะอ่ะเดี๋ยวดูให้นะจ๊ะราศีพิจิกคิงถือถ้วย The Fool ว้าวมีเกณฑ์เดินทางนะ คิงถือไม้ว้าว เจ็ดถ้วย Hierophant Empress เดินทางไปเรียนหรือเปล่าหรือว่าไปทำงานคะ อ่าเรามาเริ่มกันเลยค่ะราศีพิจิกนะราศีพิจิกต้องบอกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเราเจอคนเยอะเหมือนกันนะอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเรียนหรือการเดินทางใดๆก็ตามนะในช่วงครึ่งปีหลังอ่ะเราเจอคนเยอะนะและแต่ละคนเนี่ยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่อายุมากกว่าเราหรือเป็นคนที่ดูมีบารมีใช้คำนี้แล้วกันนะจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ให้ความรักหรือเรื่องการเงินเลิศคนราศีพิจิกค่อนข้างดีมากนะในช่วงครึ่งปีหลังนะจะมีความมั่นคงใครอยากจะเรียนอะไรนู่นนี่นั่นก็ดูดีการงานก็มีความมั่นคงนะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะถ้าเกิดอยากจะไปท่องเที่ยวได้ไปอ่ะเมื่อกี้บอกว่าอยากไปต่างประเทศจะได้ไปไหมมีเกณฑ์เพราะมีไพ่ The Fool นะคะเป็นการที่ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวจะไปเรียนจะไปทำงานต่างประเทศได้ทั้งหมดนะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปต่างประเทศแต่มันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ล้วนแต่ดีทั้งสิ้นนะมีคนสนับสนุน support ช่วยเหลือนะใครรู้สึกว่าเอออยากจะมีนารีอุปถัมภ์มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเลยนะเพราะมีทั้ง Empress มีทั้ง King เปิ้ลมองว่าทุกเพศนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที ที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มีบารมีเนี่ยจะช่วยเหลือเราคุณแม่พี่สาวคุณพ่อพี่ชายอะไรเงี้ยได้หมดนะก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลเรามากเลยค่อนข้างดีนะการเงินก็เลยไม่ติดเลยค่ะเปิ้ลมองว่าคุณไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังแบบว่าที่เราจะทำมาหาได้นะแต่ข้อดีของเราคือเราจะได้โอกาสดีๆหรือว่าเราจะมีการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเนอะบางคนก็จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนอะในเรื่องการเงินคุณพ่อพี่ชายแฟนอ่ะคุณแม่พี่สาวอะไรเงี้ยได้หมดหรือภรรยาแบบนี้เนอะก็จะคอย support ช่วยเหลือเกื้อกูลเราค่อนข้างจะดีมากมีความมั่นคงมากๆใครอยากจะเรียนเฮ้ยเราจะสอบผ่านเราจะเรียนจบสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอนมีไพ่ Hierophant ขึ้นมาใครอยากเรียนอะไรเพิ่มเติมจังหวะเวลาครึ่งปีหลังเนี่ยเหมาะกับการเรียนถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ up skill เพิ่มเติมความรู้ความสามารถอะไรใหม่ๆควรจะเรียนไหมสามารถเรียนได้นะคะบางทีเราสับสนอยู่เนอะว่าอยากเรียนแหละแต่ไม่รู้จะเรียนอะไรเนอะมันมีเจ็ดถ้วยคือมันมีหลายอย่างที่เราอยากจะจัดการหรืออาจจะมีคำแนะนำจากหลายๆคนซึ่งมันหลากหลายเนอะทำให้เราแบบเอออันไหนดีอันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเนอะค่อยๆคิดไม่ต้องรีบนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะหาทางที่คิดออกเองว่าจะตัดสินใจจะทำอะไรบางคนเออไม่รู้จะไปทำงานอะไรดีจะไปเรียนอะไรดีหรือจะแบบอะไรเพิ่มเติมดีอะไรอย่างเงี้ยเนอะมันมีความแบบอยากทำเยอะหรือบางคนไม่ได้จะไปเรียนอะไรนะแต่เรามีโปรเจกต์ในหัวเยอะเลยค่ะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใครทำงานเกี่ยวข้องกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ creator ต่างๆเลิศมากในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นครูบาอาจารย์สอนให้ความรู้ก็เลิศขายของอะไรต่างๆก็ดีคือไพ่ของคุณอ่ะดีเกือบหมดเลยเพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าคนราศีพิจิกดีมากนะในช่วงครึ่งปีหลังมีอะไรก็ลุยได้เลยนะแต่ส่วนใหญ่จะได้ทำอะไรที่เราอาจจะไม่มีความชำนาญหรือว่าเป็นสิ่งใหม่เลยอะไรแบบนี้นะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอาจจะรีบมากไม่ได้คือมันไม่ได้มาอย่างรวดเร็วอะแต่มันจะค่อยๆมั่นคงสุขภาพระมัดระวังเรื่องปวดหัวความเครียดแล้วก็คอคอบ่าไหล่อะไรประมาณนี้เนาะเออเป็นไปได้แล้วก็น้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้แบบ enjoy eating เนาะกินแบบอะไรก็อร่อยไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอ่ะใครอยากท้องมีโอกาสท้องนะเออใครอยากท้องมีโอกาสท้องช่วงปลายปีนะคะอันนี้สำหรับคนที่อยากจะท้องนะอันนี้บอกไว้ก่อนในเรื่องของความรักอ่ะใครโสดสนิทอยู่มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแต่คุณจะเลือกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโอ้โห เข้ามาหลายคนมากเลย ฉันอยู่เฉยๆอยู่ๆช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาแต่ขนมจีบอะไรไม่รู้เยอะแยะ เจอจากการงาน เจอจากการเรียน เจอจากการเดินทาง ได้ทั้งหมดแล้วคุณจะเลือกไม่ได้ ซึ่งถามว่าคุณต้องรีบเลือกไหมก็ไม่ต้องรีบเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์เองว่าคนไหนดีนะ อันนี้สำหรับคนโสดและมีคนเข้ามา เข้ามาแล้วก็ได้นะ ตอนที่คุณมาดูคลิปนี้ หรือยังไม่เข้ามาก็ได้ เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนเหล่านี้เข้ามาในช่วงปลายปีหรือครึ่งปีหลังนะ ก็ enjoy life ค่ะ ค่อยๆดูไปว่าคนไหนดีไม่ดี เพราะว่าคุณจะสับสนเนาะเจ็ดถ้วยคือเลือกไม่ได้อะคนนี้ก็มีดีอย่างหนึ่งอีกคนนึงก็มีดีอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องรีบเลือกค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักไป จะดีที่สุด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ยังเป็นช่วงของการไปเรื่อยๆเหมือนกัน มันก็ยังแบบเป็น open relationship เนาะ ไม่เราคุยหลายคนก็เขาคุยหลายคนอะไรเงี้ย เรากลับมาโฟกัสที่ตัวเองดีที่สุดเนาะ Hierophant กับ Empress บอกว่ากลับมารักตัวเองค่ะ มา up skill ตัวเองมาทำสวยทำหล่อให้ตัวเองนะ คือถ้าเราเป็นของดียังไงเขาไม่เทเราอยู่แล้วเนาะ ยังไงเขาก็อยากพัฒนากับเรา แล้วเราก็มีโอกาสในการเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองเพิ่มด้วยนะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับคนคุย หรือว่าคนโสดก็แล้วกัน ส่วนใครที่เป็นคนมีคู่มีแฟนแล้วเนี่ย ก็ระมัดระวังด้วยความมีเสน่ห์อะไรต่างๆ ก็อาจจะมีคนเข้ามาแบบมาเตาะมาแจกขนมจีบมา flirt อะไรเงี้ย ถ้าคุณไปสานสัมพันธ์กับเขาอ่ะมันก็อาจจะทำให้คุณปวดหัวได้ แต่ใดๆก็ตามไม่ได้เห็นว่าคุณอยากเลิกกับแฟน บางทีมันเป็นการแค่พูดคุยกันแบบว่า flirt flirt เฉยๆ ไม่ได้จริงจังอะไรเพื่อ connection เพื่อคุยสนุกคุยแก้เหงาอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้แต่คุณก็ยังจริงจังมั่นคงกับแฟนของคุณอยู่ หรือแฟนของคุณก็ได้ในทาง vice versa นะคะเขาอาจจะแบบมีคนเข้ามาเขาก็แค่เปิดใจพูดคุย แต่ถามว่าเขาจะจริงจังพัฒนาอะไรกับอีกคนนึงไหมไม่เห็นเนาะเพราะเขายังมั่นคงกับคุณอยู่มากนั่นเอง นี่คือเรื่องความรักสำหรับคนราศีพิจิก คนราศีพิจิกเป็นคนรักใครรักจริงอยู่แล้วเนาะแต่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะแบบมีบ้างว่าแบบเข้ามาทำให้จิตใจตื่นเต้นอะไรเงี้ยอาจจะคุยบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้จริงจังนะคะ อันนี้คือคนราศีพิจิก มีเกณฑ์คนเก่ากลับมาไหมคะ มีเกณฑ์กลับมาได้ แต่กลับมาความรักเนาะกลับมาคือกลับมาทำไม <laughs> นึกออกว่ากลับมาทำไม กลับมาแล้วแบบทำให้เราสับสนน่ะ มันมีไพ่เจ็ดถ้วยเนาะ คือแปลว่ากลับมาให้เราสับสนว่าต้องการอะไรกลับมาทำไม กลับมาจะมาขอคืนดี หรือกลับมาแค่ทักทายพูดคุย หรือเป็นเพื่อนหรือหวังผลประโยชน์อะไร งง เออ แต่เปิ้ลรู้สึกว่าเขาจะกลับมาในแนวมิตรแนวเพื่อนนะ เพราะมันมี Hierophant กับ Empress แปลว่ามันยังมีความหวังดี ยังมีความผูกพัน บางคนคบกันมานาน มันก็ไม่ได้ถึงขั้นจะแบบฉันต้องไม่เผาผีกับเธอหรอ เออ ก็ไม่อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่ามันจะไม่ได้กลับมาในเชิงว่าแบบขอเริ่มต้นใหม่ ขอจีบใหม่อะไรเงี้ย ไม่เชิง มันยังไม่เห็นในช่วงครึ่งปีหลังก็แล้วกันเนอะ แต่ถามว่ามันมีโอกาสไหม ก็อาจจะมีไม่ได้ถึงขั้นปิดประตูตายไปเลยนะ เพราะว่าเห็นว่ามันมีโอกาสกลับมานะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ชัด เราจะงงๆอะว่าเธอกลับมาทำไม เขาอาจจะคุยหลายคนอย่างที่เปิ้ลบอก คือกลับมาก็คือคุยกับเราด้วย แล้วถามว่าเขาก็อาจจะยังมีอีกคนนึงอยู่ หรือเขาอาจจะคุยกับคนอื่น เทียบเทียบอยู่ด้วยก็เป็นไม่ได้ คืออย่าไปซีเรียสเยอะ ปล่อยไหลๆ ถ้าเกิดมันจะพัฒนาได้มันต้องชัดเจน อันนี้มันยังไม่เห็นความชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าคือคนราศีพิจิกอะในช่วงจังหวะหกเดือนเนี้ยถ้าทำอะไรมันก็จะเป็นอารมณ์ฟรีแลนซ์หรือต้องเดินทาง พอเป็นการเดินทางออกไปข้างนอกไปนู่นมานี่อะไรเงี้ยดีคำแนะนำขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังให้กับคนราศีพิจิกนะ องค์พ่ออยากจะแนะนำอะไรให้กับคนพิจิกบ้าง มาค่ะไพ่บอกว่า Cancer ค่ะ Cancer จะเป็นคนที่รักครอบครัวอะแปลว่าคนที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยเราจะมั่นคงกับครอบครัวเหมือนที่เปิ้ลบอกอะคนที่มีคู่มีแฟนแล้วอะถึงจะมีเสน่ห์หรือจะยังไงก็ตามหรือจะไปไหนก็ตามนะยังไงเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งถ้าเกิดเราเป็นคนมีคู่เราก็ให้ความสำคัญกับสามีภรรยาลูกแบบนี้เนาะแล้วก็บ้านอะไรของเราแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนโสดเราก็จะให้ความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรแบบนี้เนาะ priority ของเราเลยอะคือในเรื่องของครอบครัวเป็นหลักซึ่งดีมากถ้าเกิดเราโฟกัสเรื่องครอบครัวนะเปิ้ลบอกเลยว่าคุณจะเจริญแน่นอนนะอาจจะเป็นตัวเราหรือแฟนเราก็ได้เพราะฉะนั้นคนมีคู่คุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะเรื่องแฟนจะไปมีคนอื่นอะไรอย่างนี้นะเปิ้ลมองว่าค่อนข้างจะรักกันมั่นคงตัวเราก็มั่นคงตัวแฟนเราก็มั่นคงแบบนี้นะอืมแต่ถ้าเป็นคนโสดอะเราอาจจะแบบอยากมีครอบครัวนู่นนี่นะเป็นไปได้แต่ไม่ต้องรีบเลือกเนาะเราค่อยๆเลือกนะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองถ้าเรารีบเลือกแล้วเราเลือกผิดมันอาจจะไม่ดีถูกไหมเราเป็นคนแบบรักจริงจังอะคนราศีพิจิกเป็นคนจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์ถ้ารักก็คือรักแบบสุดชีวิตเลยถ้าเกลียดก็คือเกลียดสุดชีวิตเลยถูกไหมแต่ไพ่อะคือบอกว่าให้คุณค่อยๆดูไปคุณมีเซนส์อยู่แล้วเนาะหรือใครทำงานกลางคืนนะหรือว่าถ้าเกิดใครอยากใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เหมือนที่เปิ้ลบอกอะว่าการงานถ้างานที่ต้องใช้ไอเดียมีเมกะโปรเจกต์อะไรเงี้ยคุณจะคิดได้ตอนกลางคืนนะใครทำงานเกี่ยวข้องกลางคืนอาจจะเป็นคนทำงานกะกลางคืนก็ได้หรือว่าคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในช่วงกลางคืนแบบนี้ก็ได้มันจะผุดออกมาให้คุณได้แบบมีจินตนาการไอเดียมากๆเลยนะคะบางคนอาจจะทำงานไกลบ้านด้วยอ่าแต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ว่าเราจะคิดถึงบ้านมันมีความผูกพันเกี่ยวกับบ้านค่อนข้างเยอะก็เดินทางกลับบ้านบ้างก็จะดีเนาะกลับไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหว้พระในบ้านของเราเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองได้เช่นกันสำหรับคนราศีพิจิกนะอันนี้คือพระพิฆเนศท่านแนะนำมา
ราศีธนูแล้ว
จ้ะ ภาพรวมชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างคนราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Justice ว้าวเอาใบแรกก็ดีเลยนะราศีธนู Justice หกไม้เน้นไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงเนาะเด็กถือไม้การงานเด่นมากเจ็ดดาบ ควีนถือไม้ งานเด่นแบบสุดๆไปเลย Magician อ่ะมา คนราศีธนูลัคนาธนูนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยค่ะการงานสำคัญที่สุดเด่นสุดปังปุริเย่สุดนะต้องบอกว่าในเรื่องการงานเลย Justice คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครทำงานราชการหรือจะไปสอบก็ค่อนข้างดีด้วยนะจะมีความมั่นคงค่อนข้างมากเลยบางคนอาจจะแบบเพิ่งได้งานใหม่อะไรเงี้ยก็มีความมั่นคงเหมือนกันค่อยเป็นค่อยไปนะเปิ้ลดูว่าโดยรวมครึ่งปีหลังการงานคุณเด่นมาก ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเลยมันเด่นแบบสุดๆไปเลยนะมันจะมีความก้าวหน้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับราชการงานสอบหรือเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆนะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคำพูดคำเจรจาล้วนแล้วแต่โดดเด่นทั้งสิ้นใครสอบใครเรียนก็ดีเหมือนกันนะคุณจะมีไฟนะช่วงนี้คุณจะไม่อืดอาดยืดยาดคุณจะมีแรงฮึดไปทำสิ่งต่างๆนะคนราศีธนูเป็นคนธาตุไฟอยู่แล้วเป็นคนมีความกระตือร้นชอบเรียนรู้นู่นนี่นั่นอยู่แล้วเป็นคนอยู่ไม่นิ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงครึ่งปีหลังคุณจะโดดเด่นมากในเรื่องการงานการเรียนการสอบอันนี้โดดเด่นสุดๆไปเลยนะแล้วถามว่าเรื่องสุขภาพเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยคุณยังดูแข็งแรงมากบางคนก็ชอบออกกำลังกายดูแลตัวเองมันดูมีไฟเนาะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องความปวดหัวเพราะว่าเราอาจจะทำหลายอย่างคิดเยอะคิดมากแก้ปัญหาต่างๆไปไม่ได้แล้วก็โรคที่เราอาจจะแบบเป็นโรคแอบแฝงอะเนาะที่เราไม่รู้ถ้าเกิดเราว่างไปตรวจสุขภาพบ้างก็จะดีนะอืมเพราะจริงๆข้างนอกอะถ้าเกิดคุณไม่ตรวจสุขภาพคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันแข็งแรงดีฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดใครออกกำลังกายเนี่ยถ้ามันจะมีนะมันอาจจะเกิดจากการออกกำลังกายหนักจนเกินไปก็ได้หรือถ้าเกิดเราไม่ได้ออกกำลังกายหนักเราอาจจะรู้สึกว่าเราแข็งแรงดีก็แนะนำว่าลองไปตรวจสุขภาพดูก็จะดีเผื่อมันมีโรคอะไรที่เราไม่รู้เนาะแอบแฝงอยู่แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แสดงออกในช่วงจังหวะเวลานี้ก็เป็นไปได้รู้เร็วแล้วก็รักษาเร็วเนาะแต่ก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นอะไรที่รุนแรงนะแต่ว่าอยากให้ตรวจซะหน่อยถ้าเราสามารถไปตรวจได้งานเด่นการเรียนเด่นการสอบเด่นแต่การเงินอะเรื่อยๆเป็นไปตามที่เราทำเพราะมันมีความยุติธรรมเนาะหลายๆคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันอาจจะยังไม่ได้เห็นเงินถุงเงินถังอะไรจริงจังมากแต่เปิ้ลเชื่อว่าเงินกับงานสอดคล้องกันไม่ได้มีโชคมีลาภไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์นะไม่ได้อยู่ๆได้ลาภลอยได้มรดกตกทอดอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าเงินจะมาจากงานของคุณค่ะแล้วก็สมน้ำสมเนื้อเออใช้คำนี้ถ้าเกิดคุณขยันคุณก็ได้ตามนั้นถ้าคุณขี้เกียจคุณก็ได้ตามนั้นอะไรประมาณนี้เนาะระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพหรือคนแบบนินทาว่าร้ายอะไรนิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณไม่แคร์เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนคนธาตุไฟจะเป็นคนที่ใจร้อนอยู่แล้วถ้าเกิดเราไปรู้ว่าใครทำอะไรลับหลังเราหรือเราไม่ดีเนี่ยเราอาจจะแบบไปทะเลาะกับเขาได้ซึ่งก็ไม่แนะนำให้คุณเลี่ยงดีกว่าไม่ต้องไปพูดคุยอะไรกับคนแบบนี้หรือบางทีคุณก็จะรู้เนอะว่าไอ้คนที่เข้ามาเป็นคนแบบนี้แหละเราก็แค่เลี่ยงๆไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเยอะแล้วคุณก็จะรอดเท่านั้นเองนะคะอันนี้คือการงานการเงินการเรียนการสอบสุขภาพเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะต่อไปความรักสำหรับคนราศีธนู คนราศีธนูถ้ามีแฟนคุณมั่นคงกับแฟนคุณมากเลยค่ะ เพราะ justice คือความยุติธรรมเนาะคือถ้าใครมีคู่มีแฟนแล้วเราก็จะรักมั่นคงกับแฟนเรานี่แหละไม่ได้จะเปลี่ยนใจไปไหนหรอกถึงแม้ว่าถ้าเกิดเรามีคนเขามาแล้วเราอยากจะคุยสานสัมพันธ์มันจะเป็นการ flirt การคุยการหยอดการเล่นอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ได้จริงจังนะถ้าเกิดคนมีคู่มีแฟนแล้วอันนี้สบายใจได้ว่าถ้าเข้ามาฝั่งเราหรือเข้ามาฝั่งแฟนเราอ่ะมันยังไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่คุยอาจจะคุยเพราะหน้าที่การงานคุยเพราะผลประโยชน์คุยเพราะเลี่ยงไม่ได้ได้ทั้งหมดเนาะแต่มันจะเป็นการพูดคุยที่ไม่ได้นำพาไปจนถึงแบบน่ากลัวหรืออันตรายนะคะอันนี้สำหรับคนมีคู่มีแฟนแล้วกันเนาะจะเป็นฝั่งเราหรือจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ส่วนใครที่เป็นคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระมัดระวังนิดนึงว่าเราจะไปเจอเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วหรือเปล่านะมาคุยมาหยอดมาต้อเฉยๆแล้วจริงๆคือไม่ได้จริงจังจริงใจไหมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะว่าเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะเจอจากหน้าที่การงานนะจ๊ะแล้วมันอาจจะเป็นช่วงของการที่แบบความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนอะคุยแบบแอบแอบคุยแอบแอบชอบอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้นะถ้าเราไปแอบชอบแอบคุยหรือแอบอะไรกับใครเนี่ยมันคือความสัมพันธ์คือได้พูดคุยกันนะถ้าเจอในที่ทำงานที่เรียนที่สอบต่างๆเราไปแอบชอบเขาหรือเขามาแอบชอบเราเนี่ยได้พูดคุยกันค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์มันจะยังไม่ได้พัฒนาไปไหนมันจะยังไม่ได้ชัดเจนอะไรเนาะเพราะฉะนั้นความรักก็เลยไม่ค่อยเด่นคือมันจะเดิมๆถ้าเราโสดอยู่หรือเรามีคนคุยมันก็ได้คุยกันเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันยังไม่พัฒนาแต่ถ้าเกิดใครมีคู่มีแฟนก็ยังรักมั่นคงกับแฟนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะโดยรวมเปิ้ลมองว่าคนราศีธนูค่อนข้างดีนะ โดดเด่นมากในเรื่องคำพูดคำเจรจาก็ดีใครทำงานอะไรที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านชาวช่องนี่คือดีมาก นะให้องค์พ่อนะคะคำแนะนำในช่วงครึ่งปีหลังให้คนราศีธนูลัคนาธนู Cancer เอ้ยเหมือนคนราศีพิจิกเลยอะคือเป็นคนมั่นคงก็จะพูดเหมือนเดิมนะว่าเป็นคนรักมั่นคงเมื่อกี้ถึงบอกแล้วว่าถ้าเกิดใครเป็นคนมีคู่มีแฟนเนาะคุณก็จะยังรักมั่นคงกับแฟนคุณแน่นอนภรรยาคุณสามีคุณลูกคุณบ้านของคุณเนี่ยคุณจะมีความให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับแรกเนาะใครยังโสดอยู่ยังไม่มีคู่มีแฟนยังไม่ได้แต่งงานก็จะให้ความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องเป็นอันดับแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะดีมากในเรื่องของความสัมพันธ์นะถ้าเกิดใครแบบเพิ่งเริ่มต้นคุยคุณก็อยากจะมีครอบครัวที่ดีถูกไหมเราจะไม่ได้คุยเล่นๆนะคือรู้สึกว่าถ้าเกิดเราโสดอยู่อะถ้าตอนนี้มันยังไม่ได้พัฒนาไปไหนคุณก็ให้ความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณมีคนคุยคุณจริงจังไหมคุณค่อนข้างจะจริงจังนะคุณอยากจะแบบเจอคนที่สามารถสานสัมพันธ์ไปเป็นครอบครัวได้เลยอะไรประมาณนี้นะก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะเปิ้ลคิดว่าค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆดูนะเพราะคุณไม่ได้แบบอยากได้คนเล่นๆไงคุณอยากได้คนจริงจังคนที่แบบจะมาเป็นคู่ชีวิตจริงๆเลยก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะกับถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวข้องกับจินตนาการไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะก็ค่อนข้างดีนะบางคนทำงานไกลบ้านด้วยก็อาจจะคิดถึงบ้านได้บ้างเหมือนกันนะคะนี่คือ energy ของคนราศีธนูละกันใครอยู่ไกลบ้านคนราศีธนูเป็นคนที่ชอบไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกบ้านอยู่แล้วเนาะแบบอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดหรือใดๆก็ตามครึ่งปีหลังก็แนะนำว่าถ้ามีโอกาสเนาะก็กลับไปกราบคุณพ่อคุณแม่พระในบ้านก็จะเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเช่นกันนะคะนี่คือคนราศีธนูค่ะ